ฉ่ำปอดไปดิ
บึ้ม ปั๊บ เรียบร้อยได้แล้ว30กล่องเดี๋ยวจะเจอหมาล็อกคอนะครับน้องๆโอเคเปิดมานะครับเรามาดูกันก่อนเลยเอฟเฟกต์วิ่งก็มีนะครับผมตี
เรียบร้อย ธรรมดา
แต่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 
ธรรมดาก็เป็นลูกกลมๆกลมๆตัวที่วินรอบเรานะครับเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างวิญญาณ double วิญญาณ3พี่ยาจริงเปล่า ฮัลโหลโจ๊ะโจ๊ะทุกคนนะครับมี skin ใหม่เข้ามานะเป็น skin อารัมนะครับผมก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกับแก๊งสาวๆนั่นแหละแต่ว่านี่เป็นอะไรนะมันเป็นอะไรนะมันไม่ใช่เป็นแดนเซอร์
เป็นตัวแทนบริษัท
มันเป็นตัวแทนบริษัทนะครับที่มีตำแหน่งประมาณว่าเลขานั่นแหละรองจากประธานบริษัทนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะ
มันเป็นตัวแทน
skin นี้มาขายในราคา299คูปองไม่ต้องสุ่มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพันปองนะครับก็มีแพ็กเกจโอ้มีกล่องสุ่มด้วยนะครับ
200เหรอวะ
พลาดได้เลยวะ100กล่องโห900คูปองขอเหอะรอบนี้ไม่สุ่มแล้วคูปองจะหมดแล้วทุกคนสุ่มไปรีวิวดีๆดีกว่านะครับน้องๆอ่ะลอง10กล่อง sample สุ่มไป10กล่องพอถ้าไม่ออกก็ซื้อ
นั้น ก็จะออก
ออกได้นะ
ได้อีกสัก20กล่องพี่ยาออกชัวร์
20กล่องสุดท้ายนะครับทุกคน20กล่องสุดท้ายนะครับเอาละครับ
หายไปข้างหนึ่งเอาดิ
ฉ่ำปอดไปดิ
บึ้ม ปั๊บ เรียบร
เรียบร้อย้
อยได้แล้ว30กล่องอย่างจวดอะครับเฮ้ยหมาลำกลายเป็นตัวเลนอะไรไม่รู้ทุกคนกลายเป็นเลนดงไปแล้วดึงดิคนนึงเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นธรรมดานะไปรีวิวในนู้นเลยผมจะเป็นแทงให้ทีมทีมนี้นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
ธรรมดา
skin อารัมในราคา299น่าจับน่าจองน่าซื้อน่านะหรือเปล่าแต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับสายแทงที่เล่นอารัมเป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับสำหรับ skin นี้ก็มีความสวยหรูแบบโลกอนาคตก็ซื้อกันได้นะเดี๋ยวจะเจอหมาล็อกคอนะครับน้องๆโอเคเปิดมานะครับเรามาดูกันก่อนเลยเอฟเฟกต์วิ่งก็มีนะครับผมตีธรรมดาก็เป็นลูกกลมๆกลมๆคิวหนึ่งนะครับนี่ตัวที่วินรอบเรานะครับเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างเปิดไปอีกหนึ่งครับ
แต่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 
วิญญาณ double วิญญาณแบบ3พี่ยาจริงเปล่า
ตัวปลอมครับตัวปลอม
ไม่กูบอกตัวจริงได้แล้วกันเพราะกูเล่นอารัมกูไม่กลัว
โอ้สภาพ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูโดนตืบ
<laughs>
อาเลนมันตืบกูยับเลยแล้วกูก็มาผิดเลนนะรู้ป่ะเดินเพลินเกินไม่เป็นไรอยู่เลนนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับน้อง
พี่กลัวพี่ย่าน่าจะไม่กลัวไปเลย
ๆดูครับ
มาเพาะดีดิ
นี่คือ skill 2ของอารัมโป้งโป้งโป้งหมาในกระโดดนะครับ
พูดสมสภาพ
มาเคลียร์นี้ก่อนเอ็มมาเคลียร์กลางก่อน
เอามา wave กลางกันครับทุกคนแย่งไป
มาก็มา
ผมต้องอยู่กับ carry แบบเด๋อๆ snipe ซูมยิงไม่โดน ล็อกแต่ไม่ถึง
มาก็ไม่เหลือใครให้เราแล้วครับเยาวรุ่น อุ้ยโดนยิงแล้วครับ
เอลซูนี่มันกวนตีนว่ะไม่ไหวแหละเด้อ
ที่มัน
ทีมเรานี่แหละยิงก็ว่าว
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึง
มัวแต่วางแถบดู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 จะไปช่วยโซโล่แล้วนะ
โซโล่ปล่อยตายไป
โซโล่
ไม่ทำอะไรน่ะ
เลยน่ะ
<chuckles> ไปทำอะไรดูกัน ตะลันเล่นอะไรตรงนั้นตะลันเฮ้ย
ให้เขาเรียกว่าไปตอดเลือด
เขาคือ
ขวา
solo player beater
เนี่ย
มิเตอร์
โอ้โหไม่ถึง
ล็อกมันก่อนที่จะล็อกเราไว้พี่ เอาดิพี่
อะไรวะตรงนั้น
โดนสตันอีก
ดักมัน
เอากดหลานทำไม
เอาเลยเอาเชี่ยเอา
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อแม่งเอ้ยเดินอืดแท้ล็อกแม่งเลยเนี่ย
ล็อกถูกพระองค์ซะด้วยสิ
ตุบโอ้โหไม่โดนครับ
โอ้กระสุนพระราชทานเอ้
ไม่โดนใครเลย กระสุนที่ไม่โดนใครเลยเข้าร่อง
ย
กระสุนแห่งความว่างเปล่าหรือเปล่าครับ
มันเข้าไปโดนใครวะ มันเข้าร่องไปโดนใครวะบอกที
ช่องพอดีซะด้วย
คำนวณภาพเป็น 0.5 วิ
พอดีไอ้เราก็ชอบช่อง
อย่าโยน skill มาโอ้จะกลับบ้านแม่เสียเวลาชีวิต
พี่เดินดิพี่ โอ้พี่โดนพี่ยา
โอ้ย
โอ้
เสียเวลาชีวิตเว้ยมาอีกเม็ดหนึ่งอะคอยดู
บอกอะไรพี่ไม่ได้
จะกลับบ้าน จะกลับบ้านเป็นอะไรยืนบัง skill ไว้พี่ดิเอาเลยไหมเอาเลย
ไม่ดี
ล็อก
ไหมเอาเลยไหมยังไง
มึงโยนสองจับใครได้กูเอาอะ
ล็อก
จริงๆชาร์จหนึ่งอีกลูกหนึ่งนั่นแหละ ไปแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีใครให้เรียก
ไอเวนเนี่ยอะไอเวนเนี่ยแม่งเลาะ
โอ้
stun ไม่หยุดไม่หย่อน ตัวไหนที่พิมพ์ถามว่าพี่ย่าตัวจริงไหมนะฟอเรนติโน
เออ
ได้
งั้นเน้นมันเป็นหลักเลยนวดมันเดี๋ยวเน้นนวดจนแบบมันบ่นนะมังกรขย้ำ
ตึง ตึงตึง ตึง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 
มี skill หนีก็เต้นได้ดิกูขาตายนี่มังกรขย้ำมังกรขย้ำปั่นป่วนไงถังซานว้าว
เฮ้ย เอา
พี่มันซูมผม
พี่ก็เอาไปสิ
เอาเฮียอะไรล่ะชนะแรงจังทำไมกูไม่ล็อกเมื่อกี้
ผมไม่เอา
ดักตรงนี้เลย
ถ้ามึงเดินต่อมึงติดแถบแล้วไอ้เหี้ย
กูรู้ไงกูกะไว้แล้วเพื่อนมันต้องเดินไอ
ในฟอร์เรนน่าจะเดินช่องเนี้ย
เมดมันต้องเดิน
เฮ้ยแล้วทิ้งเลนทำไมเนี่ยเฮ้ย
เอาชนะเล่นบ้านเพื่อน
ดูดิเฮ้ยดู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 เอาดีเอาดีพี่เอา
แม่งเอ้ยตุยอะไร
เอ้า
ถอยเพื่อนไปเลยโดนมังกร
เดินพุ่งกลับมาเฉย
ตุย
ขย้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่คุมกันหน่อยคุมกันหน่อยเดี๋ยวดู
คุ้มกันอยู่พี่เป็นแท้งที่มีคุณภาพหนึ่งแป๊บหนึ่งดักเลยดักเลย ยืนงงในดงพุ่ม
พี่รู้ไหมว่า มังกรที่หมุนอยู่อะมันล็อกตามจำนวนคนได้ด้วยนะเว้ยพี่
มึงล็อกน้องกูกูล็อกมึงโอเคดิว
เอาดิเฮ้ย
<chuckles> หายอย่างไว
ล็อกในล็อกในล็อก
คามุยวิดี
เฮ้ยเอาฟอเรนนวดฟอเรนถึงตัวมันจะนวดยากเราก็ต้องนวดมันเฮ้ยนี่โดนขย้ำ
เอาดิเอาดิพี่ก็โดนลำตายไปดิพี่ย่า
โอ้โหไม่ตายลิง
เดี๋ยวปิดจ็อบให้เพื่อน
ปิดยังไงวะไปเลยยอมตายไปเลยยอมตายไปเลย
จึ๊บจึ๊บ รับกลับทีเฮ้ยรับกลับทีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รับแล้ว เนี่ย
<chuckles> พี่อยากจะไปรับเขาไปดูสภาพตัวเองเลย
<laughs>
จะตุยอยู่นั่นน่ะนะ
เราเป็นแท้งเราต้องเสียสละแล้วนะครับน้องๆ4 วิอันติมานะครับ
นั่นไงตาย
โอเค
ล็อก
ไม่ตายไม่ตาย
ยอมตายเว้ยเคยดูใน
ตายตาย
TikTok ป่ะที่
เอา
ไปเอ็มที่ช่วยอยู่
ยังรอด ที่ยังรอดได้นี่คิดว่าเป็นฝีมือล็อกอย่างนั้นเหรอใช่แล้ว
อยู่โดนนายพรานล่าพี่
นวดฟอร์เรนให้ได้โหลหนึ่ง 0-3 ละ
โอ้
ใ
สภาพ
ไม่ไหวแล้ว
ครที่โซโล่ได้จัดเลยนะครับ
ที่เหลืออยู่
พี่ก็สู้ได้นะพี่อยากรู้เปล่าตัวพี่
สมเพชเลยโดนจิ้มพุงแตกหมดไม่เหลือ
เอาไม่เชื่อพี่ลองไปสู้ดูไหว
มึงเห็นลุคนี้ไหมลุคผู้จัดการเนี่ยโดนทิ่มจนกลายเป็นขอทาน
<laughs>
มันทิมสนใจใครที่ไหน
ที่ไม่เอาทรงเลยอะ
แม่งอเล็กเตอร์นี่แม่งห้าวนะกูชอบว่ะ
ไม่เอาทรงผู้จัดการกูเลย
นี่ช่วยทีดิ
ไม่ช่วยไม่ว่างตีคลิปก่อนหาตังค์
เอ้ยใคร
ผมเอาดาร์กอยู่ไม่ว่าง
มันก็ตีไปคนละอย่างแบ่งกันตีคนหนึ่งตี
<chuckles>
dark คนหนึ่งตีมังกร
ตีไหวตายเลย <laughs> บ้าเอ้ยคนเดียว
โอ้โหครึ่งหลอดแล้วเพื่อน
โอ้โหก็
นะ
skill กูหมดแล้วด้วยไอ้เวน
และแต่พี่ยาก็ไม่คิดจะขึ้นไปช่วยเลยนะอยู่ใกล้กว่าแท้
แท งคือเขาเรียกว่าตำแหน่งที่ทรงเกียรติจะต้องอยู่กับคนที่มีเกียรติเท่านั้น
นั่นมีเกียรติแล้วเพื่อน
ๆมีเกียรติที่สุดเลยเหรอพี่
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ตัวอูยิงกับคลิปเนี่ยคลิปมันมีเกียรติ3ตัวเนี่ย
โอ้โฮดูดิเขากำลังว่ามึงแบบไม่มีเกียรติไม่มีแบบไม่มีค่า
เอลซูตัวอะไรอ่ะมันเหมือนยุงอ่ะ
โอ้โฮกำลังบอกไม่มีค่าในสายตา
มานี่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 ฟังคำสั่งกัปตันเข้ามาพุ่มนี้
เอลซูเหมือนแบบเหมือนออกซิเจนอะ
เดี๋ยวฟังนะครับ5วิโยกครับโยก
มันเห็นนะเว้ยเพื่อน
เห็นมันก็เห็นไม่เยอะหรอกเพื่อนเอลซูไปเคลียร์ดิทำหน้าที่ที่ดี
ปล่อยเข้าไปเนี่ย
ลิงมานี่
<chuckles> Carry แม่งโดนใจแย่งฆ่าเลยพี่
แต่แดด แต่แดดแต่แดดแต่แดดแต่เอ้ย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 
รอฟอร์เรนรอฟอร์เรนมันต้องมีคนเดินทีนี้
ปล่อยไปก่อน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 ให้ไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยมึงนวดไปนวดมามึงโดนทิ่มมันนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเออสู่กู
เอายิง สวย เอามันให้ได้โหล
โอ้โหเรียบร้อยเอ็มจัดการที
มังกรขย้ำกดสร้างสถานะไปด้วย
เฮ้ยอย่าให้โดนฟึบโอ้โหโหลดิจิตอลไอ้เหี้ยเฮ้ย
กด โอ้ เฮ้ยเลนบนโดนนวดเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปคิวคิวดง
เพื่อนเอ้ยเพื่อนเรานวดคืนว่า
โอ้โฮชีวิตนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่
ตายซะหมากัดเอ้ยไล่มันตอดมันตอดมัน
ตายตายตายไงล่ะ
ดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์เจ้าทักทายข้าต้นเกมอย่างนั้นหรือ
เจริญพร
ทุบแม่งเลยนะเอลซูนะโบ้งเดียวน่าจะลาโลก สนใจไหมเนี่ยอเล็กเตอร์เนื้อหอมๆนุ่มๆหอมกุ่นทุกเช้าเฮ้ย เอ็ม
เฮ้ยบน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 ไปดิพี่พี่ก็วิ่งไป
เล่นบนโดน เฮ้ยแอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบไม่ไหวแล้ว
โอ้โหโดนสตันทีเดียว
เอาไอ้นี่ก็ได้เอ็ม
พี่มาโดนสตันโอ๊ย
งานโยนโซลานองกูไปละ <laughs> กูไปละ
<chuckles>
งานโยนโซลานอง
การโยนไป ไปเป็นเรื่องของเราอะพี่
วิหกเพลิงถอยมาเร็วอย่าทำเป็นซ่าอย่าบินเดี๋ยวมึงก็ นั่งเงียบอ่ะอย่าเดี๋ยวได้นั่งอยู่ในบ่อถอยมาเพื่อน โยนทำไมวะ
โอ๊ยพี่เอ๊ยแล้วก็เข้าไปกลางดงเลย
ไม่เป็นไรพี่มีอันติพี่ล็อกแม่งในบ้าน
อืมตายไปแล้ว <laughs> นั่งซูมกันกูเอาดิ อยู่ใกล้แค่นี้
ล็อกดิอ๋อตายไปซะฟลอเรนติโน
ไปดิ ไอ้นี่ก็ไม่รอด นี่
รอดจ้าเพราะว่าข้าคือแท้งโนหนึ่งแห่งประเทศไทยครับ เรียบร้อยตายหมดเหลือตัวเดียวใครวะ ตอบมาดิอเล็กเตอร์ เอาให้หมวกกันน็อกหลุดเลย
<chuckles> มันใส่หมวกกันน็อกอะพี่
หมวกกันน็อกมีเขา
โอ้โฮ
บินไปเลยนะมันกวนตีนแต่ว่าไอชนะแพ้ทางไม่ใช่แต่ถ้าบินขึ้นก่อนก็ล็อกไม่ได้
มึงรอดูนะวิธีการมันสำคัญมาก
เอา
มี
จะ
แล้วๆ
วิธีการคือเพื่อนโดนแทนแล้วไง
มันโชว์เทพแล้ว เออ
เฮ้ยดักฟอเรน
ไอ้เชี่ยดูรีบจบดูดิไอ้เชี่ยดูรีบ
เคลียร์ป้อมเคลียร์ เฮ้ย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 
มันรีบมันรีบ
เฮ้ย
รีบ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 
แม่เรียกไปซักผ้าพี่ไม่ต้องห่วง
เอ้ยเอ้ย
เอาโอ้ย
เอ้ยเกือบแตกแล้ว
เกือบมาเตะเกือบมาเตะเกือบมาเตะต่อ
เอ
พี่จะรีบ พี่จะรีบ
าแตกแล้ว ยังไม่ทันได้นวดฟอเรน นานๆเลย
เออ รีบจัด
เบิกรีบจัดเลยกลัวแพ้ฟอเรนติโน่ไม่ใช่ดิได้ MVP ไปโอ้โห
ก็ได้ไหมพี่
เองไม่ได้ว่าเองเล่น
โอ้สภาพ
เอลโซโน1ว่ะ 8.0
<chuckles> พี่บุลลี่เลยเนี่ย